สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่หนีร้อนไปนอนโรงแรม เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะฮะ และแน่นอนว่าหนีร้อนไปนอนโรงแรมของเราเนี่ยจะต้องหาทำไอ้อย่างสักอย่างนะฮะ เพราะว่าเราเป็นพวกชอบหาทำนะครับ แล้วบวกกับเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนเกิดของปาล์มด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะทำเป็นรวมดาวซีรีส์นะฮะ ก็คือโรงแรมที่เราจะไปในเดือนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเลือกโรงแรมที่แบบค่อนข้างเป็นตัว top จากแต่ละเครือมาเลยนะฮะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ขอไฮไลท์ไว้เลยว่าไปเท่าที่ไปได้นะครับ ไม่ได้ไปทุกเครือที่มี ไม่ได้ไปโรงแรมที่แบบ top อันดับหนึ่งขนาดนั้นนะฮะ แต่ถ้าอยากให้ไปขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็รบกวนสปอนเซอร์ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม <laughs> และสำหรับ EP นี้นะครับเราเริ่มจากเครือ Accor ก่อนเลยนะฮะ และโรงแรมที่เรามาในวันนี้นะครับก็คือ Hotel Muse M Gallery นั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมอยากมาที่นี่นะครับผมหนึ่งเลยก็คืออยู่ใน list ที่อยากจะมาอยู่แล้วนะครับบวกกับ Hotel Muse เนี่ยเพิ่งกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะพอเรารู้ว่าโรงแรมเนี้ยจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ไม่รอช้านะครับรีบจองเข้ามาทันทีเลยนะครับเพื่อมาทำ Review ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะงั้นเราไม่เสียเวลานะครับเราไปดู Review Hotel Muse โรงแรมที่มีความบูติกแบบสุดกันได้เลยในหนีร้อนไปนอนโรงแรมไป และนี่ก็คือห้องของเราในคืนนี้นะครับที่ Hotel Muse M Gallery นะครับผม ห้องนี้เนี่ยมีชื่อว่าดาวดึงคอร์เนอร์นะครับเพราะว่าอยู่ตรงมุมพอดีเลยนะฮะเข้ามาด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะฮะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตู้นะครับผม ในตู้เนี่ยก็จะมี ชั้นต่างๆนะครับ มี slipper นะครับผมและด้านในก็จะเป็นเตารีดนะครับผมอ่ะเราเข้าไปดูข้างในต่อเลยนะครับผม การตกแต่งของห้องเนี่ยก็จะให้กลิ่นอายความเป็นแบบบูติกนะครับเพราะว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมบูติกนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นยุโรปนะครับผสมผสานกันนะครับผม นี่เข้ามาก็เจอกับชั้นวางของนะครับ แล้วกระจกก็คือยังไงก่อน กระจกวิเศษ นะฮะ ด้านขวามือนี้นะครับจะเป็นมินิบาร์ นะครับผมโอ้โหดู ความมินิบาร์ ความดีไซน์นะฮะ ชั้นบนนี่คืออะไร อ๋อ เป็นชากาแฟนะครับผม ด้านล่างจะเป็นตู้เย็นนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ชั้นเก็บแก้วนะครับผม ถัดไปจะเป็นเตียงนะครับ วันนี้เราเลือกเป็นเตียงใหญ่นะฮะเป็นเตียง king size นะครับ โอ้โห และน่ารักมากนะครับ ขอบคุณ Hotel Muse ด้วยสำหรับการต้อนรับแล้วก็ของขวัญน่ารักน่ารักนะครับผมนี่เลย ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของโซฟานะครับผม และวิวในวันนี้นะครับ เราได้เป็นวิวฝั่งถนนหลังสวนนะครับผมนี่เลย นี่นะครับเป็นถนนหลังสวนนะครับ ถัดจากโซฟาก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับผมนี่ นะฮะและแน่นอนปลายเตียงก็จะมีทีวี นะครับผมนี่เลย เราไปดูห้องน้ำด้วยกันนะครับทางด้านนี้เลยนะฮะโอ้โห เห็นอ่างแล้วคือฉ่ำมากนะครับ นี่นะครับคือห้องน้ำโอ้โห หรูหรามากนะฮะมีความเป็นยุโรปนะครับผมนี่อ่างคือสวยมาก นะฮะได้คอนเทนต์แน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ จะมีตรงนี้นะครับผม นี่ ต่อไปก็เป็นชักโครกนะครับ ก็จะมีสายชำระให้ด้วย นะฮะต่อไปในส่วนของโซนอาบน้ำนะครับ ก็จะมีทั้งตัวฝักบัวแล้วก็เป็น rain shower ด้วยนะครับผม และอุปกรณ์เครื่องใช้อีกหนึ่งส่วนก็จะมีตรงนี้เลยนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศห้องดาวดึงคอร์เนอร์จาก Hotel Muse M Gallery นะครับ คุณผู้ชมครับเรามาดูเตียงด้วยกันนะครับ เตียงก็มีความเด้งนะฮะแต่ว่าแบบไม่ได้ยุบลงไปนะครับ เด้งแบบกำลังพอดีนะครับผมส่วนหมอนนะครับจะมี 2 ใบนะครับ ใบที่ 1 ก็ ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็แต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยุบลงไปก็แบบกำลังพอดีนะฮะส่วนใบนี้มีความใหญ่กว่า แต่ว่าคือมีความแบบนิ่มมากนะฮะ คือถ้าเกิดคนชอบหมอนสูงเนี่ยก็คือซ้อนกัน 2 ใบก็คือน่าจะกำลังพอดีเลยนะฮะ ในส่วนของทีวีนะครับก็จะไม่ใช่ Smart TV นะครับก็จะมีช่องมาตรฐานทั่วไป มีช่องเคเบิลนะครับผมแต่ว่าเราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับสาย HDMI ได้นะครับผม นี่เลยนะฮะ Good morning from Hotel Muse นะครับผม ตอนนี้คือตอนเช้าจริงๆนะฮะ อยากจะให้ดูเวลา นี่7โมง21นาทีนะฮะ คือทุกอย่างมัน real มากนะฮะ ตื่นมาก็คือแบบถ่ายวิดีโอเลยนะฮะไทม์ไลน์ทุกอย่างคือแบบเป็น real time จริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะมีบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ real เลย ทุกอย่างมัน real มากจริงๆนะฮะ anyway นะครับ เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ารูปแบบการเสิร์ฟอาหารเช้าของที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงและจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับรวมดาวซีรีส์ของเราโรงแรมแรกกับที่ Hotel Muse นะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบโรงแรมที่มีความเป็นบูติกนะฮะมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับผมและที่เก๋ก็คือโรงแรมนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อห้องเป็นชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นจตุยามาดาวดึงส์ดุสิตนิมมานก็คือเก๋มากนะฮะเหมือนแบบได้อยู่บนสวรรค์เลยนะครับผมและใครที่ชื่นชอบอาหารอิตาเลียนนะครับต้องมาที่นี่เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอิตาเลียนมากนะฮะกินอาหารอิตาเลียนไปจิบไวน์ไปแล้วก็ฟังโอเปร่าไปก็คือโอ้โหเลิศมากเลยนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน EP นี้กับหนีร้อนไปนอนโรงแรมรวมดาวซีรีส์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง EP นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าครั้งหน้าเนี่ยรวมดาวซีรีส์ของเราจะไปเครือไหน แล้วก็จะไปโรงแรมไหนนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับอ้อก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจหนีร้อนไปนอนโรงแรมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ